สวัสดีครับ วันนี้ตื่นสาย นู่นละ ไปทาง แมคโคร วังน้อย ตอนนี้ก็เกือบ หกโมงเช้าแล้ว เพิ่งจะถึงบางบัวทอง มันต้องใช้เวลาเผื่อ สองสาม ชั่วโมงอ่ะ เดี๋ยวนี้มาดูนาฬิกาเกือบ เกือบหกโมงเช้าเลยต้องใช้เวลาเร่งด่วนรีบ ไม่ได้เผื่อเวลา เวลากระชั้นชิด ไปส่งของห้างอ่ะ มันมีเวลาลง ถ้าเกิดว่ามันเลยเวลา มันจะเป็นรอบ มันจะเป็นรอบสุดท้ายเขาอะ บางเจ้านะ เขาก็จะเปลี่ยนเป็นรอบสุดท้าย คือลงลงทั้งหมดแล้วเราไปต่อท้ายเขาอะ ถึงจะได้ลง แต่บางเจ้าเคลียร์ไม่ได้ ก็ลงไม่ได้นะ ของเขาเสียหายไง เราก็ไม่ได้ค่าเที่ยว เพราะว่าไม่ได้ผิดที่เขาไง ผิดที่เรา ผิดที่เรารับงานแล้ว ก็ต้องทำเวลาให้ได้ เราอะไปเกินเวลาไม่ได้นะ เขากำหนดเวลา แต่เขาอะสามารถให้เราลงอะ ช้าได้ เขาสามารถให้เราลงที่หลังได้ กำหนดลงเจ็ดโมง แต่ค่ายไปลง สิบโมงเช้าเงี้ย เขาไม่ผิด เขาทำได้ แต่ถ้าเราอะ ไปเกินเวลา ไม่ได้ สมมติลงเจ็ดโมงเราไปถึงเจ็ดโมงครึ่งเงี้ยไม่ได้นะ คือว่าตกคิวเลยนะ เนี่ยงานห้างมันลำบาก ถ้าไปจอดซื้อข้าวซื้ออะไรครับอีกโอ้โห ไม่ทันไปใหญ่เลยเวลา มันต้องใช้ น้ำมันหวบเลยนะ ถ้าเหยียบรถอะ คือบางครั้งอะผมต้องมาหรือตีสี่ต้องออกเดินทางได้แล้ว เผื่อเวลาเผื่อ เผื่อยางรั่วเผื่ออะไรหลายๆอย่างไง แต่วันนี้ตื่นสายไง ตั้งนาฬิกาปลุกผิดด้วยล่ะ ตั้งตีสี่ ตั้งตีสี่สามสิบ มันเป็นเวลาที่ กระชั้นชิดอาบน้ำอาบท่าก็ไปตีตีห้าอะไรใช่ไหม ออกมามาเติมน้ำมันอีก จากปกติเติมมัน สองพันเต็มถัง ไฟโชว์นะไฟโชว์วิ่งไปเลยสามารถวิ่งไปอีกหนึ่งร้อยกิโล แล้วก็จะมาเติมน้ำมันอยู่ประมาณพันหนึ่ง พันไอ้สองพันกับ สองพันหนึ่งร้อยสูงสุดแต่ตอนนี้สองสองพันสองนะเต็มถัง เพราะน้ำมันแพงขึ้น ขอจบคลิป คลิป เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ